รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
ช่วงทัวร์ทำกิน สนับสนุนโดยสมบัติฟาร์ม ฟาร์มเป็ดสดนครปฐม
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาระยองอีกที่แล้วครับ ทีนี้โอ้โหมาเจอบรรยากาศโรงแรมนี้โอ้โหสวยหรูเมื่อก่อนเคยมาแล้ว2 ครั้งนะครับโอ้โหวันนี้ทำไมมันหรูหราเก่าๆน่าเที่ยวน่าอยู่แล้วรถก็โอ้โหเท่จังเลยครับมีร้านอาหารกลางค่ำกลางคืนโอ้โหแล้วเดี๋ยวผมจะพาอีก2ตัวประหลาดที่มันคอยติดตามตูดผมมันจะทำมาแบบไหนอีก
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวทางนี้ข้าจัดการเอง
เอ้าสวัสดีค่ะบอส
วันนี้ทำไม
โอ้ยตายตายเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเรื่องอะไรอีกอะ
ตามหาเจ้าฮุกไม่เจอ
แล้วไปไหนอะ
ไม่รู้ครับไม่ได้เห็นหน้ามันเลยเนี่ยโอ้ย
โอ้โห อะไรวะมัน
ว้ายว้าย
โอ้ยมาไงวะ
ว้าย ตัวอะไรเนี่ยโอ้กิ้งก่ากิ้งก่า
ฮะ ตัวอูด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 
โอ้โห
อูดอูด
โลกไหนคะ ว้ายไม่ใช่
โอ้ย
มนุษย์ต่างดาว
มนุษย์ต่างดาว
ตายตายมนุษย์ต่างดาวอุ้ยน่ากลัวมากเขาจะทำร้ายเราไหมเนี่ย
ไม่ทำแล้วเดี๋ยวไม่ไหวแล้วโอ้ยร้อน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 โอ้โห
เอ้า โอ้
ดูดิบอกว่าจะปั้นไอ้นกคู่ให้ดัง ปั้นดังถอดมาแล้วยังไม่ได้อีกโอ้
โอ้โห ว่าแล้วหายไปไหน้
โอ
ตายแล้วโอ้โหตาเขียวปี่เลย
อะไรเนี่ยบอสอะไรเนี่ยเจ๊เฟิร์น
อะไรอ่ะ
โอ้ยเขียวปี่เลย
โอ้ ให้มาแต่งชุดอย่างนี้ละคนมันจะจำหน้าได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
เอ้า
โอ้
ก็มันต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ต้องใส่หัวไอ้นี่
โอ้ใส่ไม่ไหวไหวเจ๊ละ ตอนแรกคนรู้จักอยู่แล้วพอคนรู้จักนิดรู้จักหน่อย
บังหน้า
เดี๋ยวก็แต่งบังหน้ามั่งไปเป็นผีกระสือมั่งแล้วใครจะจำได้เนี่ย
แหม
นี่ไปค่ายโรตีแล้วไปบังไปค่ายโรตีแล้ว
อลาดินถึงหนีกลับต่างประเทศโอ้โห้ตายแล้ว
โอ ยตายแล้ว
มันไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยว
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
นี้ต้องไปอีกคนหนึ่งมันจะกลับอีกคนหนึ่งแล้ว
ไม่เกี่ยวแน่ โอ้อลาดินอยู่ไหนเดี๋ยวไปด้วยไม่เอาไม่ตามอ่ะ
ไปไปไป
ไปไหนบอส
ไป
นี่อันนี้ต้องใส่ไหมเนี่ย
ไป
ใส่ดิ
โอ้โห
เอาหรือไม่ต้องใส่อีกอ่ะ
มันเป็นคอนเซปต์เป็นคอนเซปต์
แล้วเจ๊จำหน้าได้ไหมเนี่ย
นะเดี๋ยวก็จำได้เองเนี่ย
ไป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 
ตายแล้วตาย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 อย่างนี้ตาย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 
วุ่นวายวุ่นวายไปไป
บอสตามเลย
ตายตาย โอ้บังหน้าตลอดตายแล้วชีวิตจะเกิดอะไรอะไรจะเกิด
จะปวดอะไรนักหนา
โอ้ยเกิดอะไรนักหนาเนี่ย
นี่ผมก็ได้มานั่งอยู่ที่ร้านโต๊ะไม้รีสอร์ทครับเจอเจแล้วครับเจเจ้าของร้านนะครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยเจ๊ยังสวยอยู่เลย
ครับนี่ผมก็อยากจะรู้ว่าทำไม
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ถึงตั้งชื่อนี้ครับโต๊ะไม้นะครับ
ค่ะ แรกเลยเป็นร้านอาหารค่ะ แล้วเราใช้โต๊ะไม้ที่ทำจากรากไม้ที่ทำจากไม้โบราณค่ะ
อ๋อ
โอ
อ๋อครั้บ
เลยเป็นที่มาของชื่อโต๊ะไม้ค่ะ
คือเอาโต๊ะไม้ไอ้รากไม้มาทำเป็นโต๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายอาหาร
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขายอาหารก็เลยใช้ชื่อโต๊ะไม้เลย
ขายอาหาร ใช่ค่ะ
โอ
อ๋อ้ แต่เห็น
สอง
ครับเจ๊ครับผมก็อยากรู้ว่าตรงนี้มาตั้งกี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้สร้างมาประมาณ 20 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
อ๋อ
นานพอสมควรค่ะ
ผมก็มีโอกาสได้มาไงผมพูดแล้วมาสองครั้งพอดี
อืม
นกฮูกไอ้นี้อะไรไอ้มนุษย์อะไรเนี่ย
กิ้งก่า
กิ้งก่าหรือว่าจิ้งเหลนไม่รู้เขาบอกว่า
<laughs>
เดี๋ยว
เขาชวนมาพอดีมาเจอตรงกันพอดีเลย
เดี๋ยวถามจริงๆเธอะมนุษย์ต่างดาวทำไมไม่ค่อยพูด
ค่ะ
รูปร่างหัวมันปลาตะเพียนนะ
โอ้โหหน้าเหมือนอูดหรือเปล่าเนี่ย
พูดมองหน้า เออเอาเดี๋ยวถามเจนิดหนึ่ง
ค่ะ
คือบรรยากาศเนี่ยที่นี่ยอมรับบรรยากาศดีแล้วติดถนนเลยไปมาสะดวก
ค่ะ
เออแล้วการตกแต่งร้านเนี่ย
ค่ะ
ใครใครเป็นคนคิดนะฮะ
ของประดับเป็นของวินเทจ
วินเทจ
เริ่มจากความชอบของตัวนกเองกับแฟนนะคะ
โอ
ชอบ้สะสมของเก่า เป็นทั้งของไทยของต่างประเทศ ของต่างประเทศก็จะมีสั่งมาบ้าง แล้วก็ไปบ้าง แล้วก็ซื้อติดกลับมาบ้าง
โอ้
ค่ะ
ชิ้นหนึ่งแพงไหมครับ
สวยนะ
ค่ะ
อะ
ชิ้นหนึ่งแพงไหม
พูด
ชิ้น
โอ้ยพูดไม่ค่อย
ดังๆดิ
หนึ่ง
ชัดหรอก
พูดดัง
โอ้มา
โอ้ยอูด
มีตั้งแต่ราคาที่ไม่แพงค่ะ จนถึงราคาที่แพงค่ะ
อ๋อครับ
มีทุกราคา
โอ้เจ๊พลเจ๊พล
ๆอะไรจ๊ะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาเมียของโบราณของเก่ามาก
เออ
เอา มาดูเจ๊ได้ไหม
เออเอางี้ให้อนุญาตให้ถอดหัวออกมาได้ไหม
อ่าถอดดีกว่าเออ
เออ
โอ้โห
โอ้โอ้ตายตายตายบอกโอ้
มา
ดูดิ
โอ้โห
สามชั้น
เราบอกว่าให้ผมมาปั้นให้ดังปั้นผมให้ดังแล้วมาปิดหน้าใครจำได้เจ๊เฟิร์น
เออใช่โอ้โหอย่างนี้ดังไหวเลยโอ้โหขอบตายังอะไรเลย
เป็นท่านสุวรรณจะดังอยู่แล้ว
โอ้อ่าอย่างงี้อ่าตอนนี้ได้คุยกันได้สะดวกขึ้น เอ่อตั้งมาก็หลาย20กว่าปี
20 ปีค่ะ
ตอนนั้นถนนนี่ยังเป็นมันลาดยางหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นลาดยางแล้วค่ะ จะยังเป็นลาดยางเล็กๆอยู่ค่ะ
อืม
ก็เริ่มทีละหลังสองหลัง
อืม
สร้างขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มากมีเพลงฟัง
คือเปิดร้านอาหารแล้วถึงมาเปิดรีสอร์ทเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เปิดร้านอาหารแล้วถึงจะมาเปิดรีสอร์ท
โอ้ คือ จะทำให้มันครบวงจรว่าที่นี่มีร้านอาหารแล้วถ้ากลับไม่ไหวนอนพักที่นี่ได้เลย
ครับ
นอนพักที่นี่ได้เลยค่ะ
โอ้
แล้วลูกค้าที่มาพักก็อยากทานอาหารก็สามารถสั่งได้สะดวกสบายค่ะ
ครับแล้วโทษทีครับแล้วตัวอุดนี่พักได้ป่ะครับอย่างนี้หน้าตาอย่างเงี้ย
ค่ะ พักได้ค่ะ พักมาหลายวันแล้วค่ะ
โอ้
มาแล้วมา
อูฐตัวนี้ค่ะ
ถามจริงๆมาพักหลายวันเจ๊เบื่อไหมฮะ
หลวงปู่
ไม่ค่ะพี่
เบื่อเดิน
คนละอย่างกันเพราะว่าไวแบบมันนั่นคือมีอาหารมาพักที่นี่ค่าห้องประมาณเท่าไหร่เริ่มต้น
ตัวอย่าง
เริ่มต้นที่500ค่ะ
โอ้โหถูก
ต่อ
จนถึง500จนถึง6,000 บาท 6,000 บาทจะเป็นบ้านพูลวิลล่าค่ะมีสระว่ายน้ำส่วนตัว
อืม มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเลยมาเป็นครอบครัวได้เลย
มาเป็นครอบครัวได้เลยค่ะ
เออ นะ
ผมมาพัก4-5 วันผมบอกให้นะ มันดี5 ดาวบางที500 บาทตื่นมาเช้าไม่รู้กินอะไรที่นี่มีอาหารเช้าด้วยโอ้
เออ
มีอาหารเช้า
โห
อ๋ออาหารเช้า
ค่ะ
ไข่ดาวฮอทดอก
ค่ะ
โอ
กิน้ อิ่มหนำสำราญ
ถึงว่าบอสคุยกันตั้งนานยังไม่ได้รู้ชื่อเจ้
เอออ่าเดี๋ยวชื่ออ๋อชื่อนก
ชื่อนกค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อนกนั้นชื่อจริงๆชื่ออะไรครับ
ณัฐพัฒน์ค่ะ
ธนพัฒน์
ณัฐพัฒน์
เจ๊เป็นคนบริหารที่นี่
บริหารที่นี่ค่ะ
คนแล้วเฮียนะฮะ
เฮีย จะอยู่เบื้องหลังค่ะ
อ๋อ
อ๋ออยู่เบื้องหลังเบื้องหลัง
อ๋ออยู่หลัง
คุณต้อง
ทีนี้นี่จะบอกให้เจ๊เนี่ยเวลาถ้าเกิดใครจะมามันจะมายากไหมแล้วก็คือ
คุณ
อ่า
มาจากช่องทางไหนได้ไหมครับ
ค่ะ ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะลงทางด่วน บ้านบึงแกลงถนนบ้านบึงแกงค่ะ
อ๋อแล้ววิ่งตรงเลย
แล้วก็วิ่งตรงมาประมาณ50กิโลค่ะจะเจอสี่แยกอำเภอวังจันทร์เลี้ยวขวาเข้ามาค่ะ900เมตรเองค่ะ
อ๋อ
นิดเดียวเองอ่า
ใช่ค่ะ
ทีนี้มา
ห่างจากอำเภอ500เมตรเองค่ะ
ห่างกับตลาด
อย่าง
อำเภอวัง
นิดเดียว
นี้ก็ต้องพิมพ์มาที่โต๊ะไม้รีสอร์ท
จันทร์
อ่า
เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยว
ไป
ใช่
พี่ก็มา
รีสอร์ท
ค่ะ
กันเลย
ที่เลยในเพจ
ใช่ค่ะ
นี่ถามอีกบอสอยากจะรู้ว่าที่เนี่ยเขามีคนก็อยากจะมาจัดเลี้ยงจัดงานสังสรรค์วันเกิดหรือว่าเลี้ยงรุ่นอะไรเงี้ยมีห้องจัดเลี้ยง
Google มีห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมค่ะได้100ถึง120ท่านค่ะ
โอ
โอ้โหห้องให้ญ่ห้องเล็กมีหมดเลย
ยคุ้มค่าเลย
ห้องใหญ่ห้องเล็กมีค่ะแอร์เย็นสบายค่ะ
โอ้
ค่ะ
เนี่ยไม่ต้องอะไรเนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นห้องเป็นส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ก็ใครที่ไม่ชอบว่าไอ้ยุ่งกับใครก็มานั่งทานส่วนตัวตรงนี้ได้สองโต๊ะ
ได้ค่ะ
โต๊ะใหญ่ด้วย <laughs> แล้วที่นี่นี่เออนี่ที่เห็นเนี่ยนี่ เขาเรียกอะไรบ้างคะเนี่ยเนี่ย
จุดเด่นดีใครที่มาที่นี่ต้องสั่ง
เออ อาหาร นะ
อาหาร signature ของเรานะคะเป็นผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ต้องสั่งทุกที่
นี่ไง
นี่นะฮะ
ผัดไทยกุ้งสดของเราไม่ใส่ผงชูรสนะคะใช้เส้นจันทร์แท้ๆค่ะน้ำซอสเป็นน้ำซอสมันกุ้งเป็นสูตรพิเศษของทาง
โอ้
โอ
โอ้โ
ร้านค่ะ
โอ
ห้
ลูก้ค้าที่มาสั่งทุกโต๊ะค่ะ
อ๋อถ้ามาไม่สั่งไม่ถึง
โอ้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ไม่ถึงโต๊ะไม้ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มาก ของเขาทำก็สุกดิเออ
อ๋อก็นั่นน่ะก็มันโอ้โหตัวใหญ่แบ้งๆเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากแล้วก็อ๋อมีเราใช้ไอ้ที่ใส่นี่เป็นตองด้วยนะ
ค่ะ
เออแบบโบราณ
แบบโบราณแบบโบราณมี
ค่ะ
บอส
ครัว
บอสน้ำอะไรอ่ะ
อันนี้น้ำไม่ได้ไอ้
น้ำ
น้ำลูกหม่อนค่ะมันเบอรี่ค่ะ
ลูกบอล
มอน
อร่อย
ปลอดสารพิษค่ะ
บอเบอรี่
เหมือนลูกมันๆอ่ะที่มันเป็น
โอ้
ปลอดสารพิษ
ยิกยิกยิกยักยักยักคล้ายๆองุ่นแต่มันเล็กๆจิ๋วๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อดำๆมาตัวลูกเล็กๆใช่ไหมฮะ
ดำๆอ่ะ หวานหวานเปรี้ยวๆชอบ
ใช่ค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ
โอ้
กินอยู่
นะคะ
โอ้โหนี่
นี่มันเป็นน้ำได้
มันแปลกเลยปลอดสารพิษ
แล้วพอดื่มแล้วสดชื่น มันทั้งหวานหวานเปรี้ยวๆได้ไหม
อ่าใช่ใช่
แต่เจ๊เฟิร์นผมชอบมากเลยผมนั่งมองตั้งนานแล้วเนี่ย
อร่อยมาก
อะไรคะ
ไอ้กาแฟเนี่ยผมเคยเห็นนะมันมีกาแฟตรงมานี่มันมีเป็นชั้นๆเลยเนี่ยนี่นี่
เอออ่ะ
อันนี้กาแฟสามชั้น
นี่
<laughs>
ครับ
มีแต่หมูสามชั้นมีกาแฟสามชั้น
ก็เขาเรียกกาแฟอย่างเนี้ยเข้ามา
ลาเต้ค่ะ
ลาเต้อ่ะแล้วเราจะทานเนี่ยเราต้องคนไหมให้มันรวมกันไหม
ลาเต้
ค่ะคนคนนิดหนึ่งค่ะหรือว่าจะดูดตั้งแต่ด้านล่างขึ้นด้านบนก็
โอ
ดู
จะให้ความรู้สึก้นุ่มนวลค่ะ
ลองชิม
ทีนี้ว่าอันนี้น้ำ
น้ำเสาวรสค่ะ
สวรส โอ้นี่
อ๋อมีหลายแบบ
คือมาที่นี่อาหารก็อร่อยที่พักก็สวยคือพูดง่ายๆว่าบรรยากาศดีมากแล้วก็ยังมีรถอะไรนะ
ห้าดาวเลยล่ะ
ATV ค่ะ
ATV
มีหลายคันเลย
ให้ลูกค้าไปอยาก
ให้ลูกค้า เขามีสนามมีสนามใช่ไหมครับ
มีสนามกำลัง
ครับต้อง
วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณเจครับ
แนะนำ
ครับ
ที่ให้
ค่ะ
แล้วก็
โอกาสมา
ขอบคุณ
สมบัติฟาร์มฟาร์มเป็ดสดจังหวัดนครปฐมเราจำหน่ายเป็ดสดไก่สดเครื่องในจัดส่งทั่วประเทศและก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้กอหัวไก่พร้อมอาหารตามสั่งหลากหลายเมนูสาขาใหม่สาขาเดียวในจังหวัดนครปฐมตรงข้ามวัดวังเย็นเยื้องแมคโครมานิดเดียวเราไม่ได้ขายแค่เป็ดไก่เรายังมีรายการทีวีรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ช่วงทัวร์ทำกินทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2:30 ถึง 3 โมงเย็นเราจะพาทัวร์สร้างตัวสร้างอาชีพและจะสนุกสนานกับทีมงานตลกโจ๊กเกอร์วาไรตี้ยังมีศิลปินตลกสลับสับเปลี่ยนกันมาสร้างความสุขสนุกสนานในรายการอีกมากมายทางททบ 5 และดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เป็ดน้อยไทยแลนด์เรารับจัดโชว์ศิลปินนักร้องดาราตลกลิเกแดนเซอร์มีเงินน้อยเงินมากไม่เป็นไรมาคุยกับเราได้รับรองท่านจะไม่ผิดหวัง